สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะจับกุมผู้ต้องหาเกี่ยวกับการกระทำความผิดอาญาไปสอบสวนหมายจับถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญตามกฎหมายในการใช้จับกุมผู้ต้องหาส่วนจะสำคัญอย่างไรนั้นนะคะวันนี้ค่ะท่านเทอดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลางช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองอุบลราชธานีและในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะท่านจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะการออกหมายจับค่ะมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างคะ
เรื่องการจับกุมผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญานะครับคุณเบิร์ตท่านผู้ฟัง
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการ จำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคล
ค่ะ
เพราะคนที่ถูกจับกุมเนี่ยก็ต้องถูกนำตัวไปยังสถานีตำรวจนะฮะแล้วก็เพื่อทำการสอบสวน
ค่ะ
สอบสวนเสร็จ วันสองวันก็ดีไปคุณเบิร์ตครับก็ปล่อยตัวกลับบ้านได้
ค่ะ
ถ้าไม่โดนฝากขังนะครับแต่ถ้าสอบสวนยังไม่เสร็จก็ต้องขออำนาจศาลฝากขัง
ค่ะ
ถ้าศาลท่านให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือที่เรียกว่าประกันตัวอันนี้ได้กลับบ้าน
ค่ะ
แต่ถ้าศาลท่านเห็นว่ามีเหตุที่ไม่ควรปล่อยชั่วคราวเนี่ยก็ต้องอยู่ในเรือนจำในฐานะถูกฝากขังเนี่ยยาว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญกับท่านผู้ฟังเพราะเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ค่ะ
อันนี้ตามขั้นตอนเนี่ยท่านผู้ฟังครับใครที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดทางอาญาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็จะต้องถูกออกหมายจับทุกกรณีไปเสียทั้งหมดครับ
ค่ะ
เพราะกฎหมายนะฮะก็คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยเขา เขียนลำดับ ขั้นตอนเอาไว้อย่างชัดเจน
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าผู้ใด ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะทราบจากไหนก็ตามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วประสงค์ที่จะแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองเนี่ยก็ติดต่อ ขอนัดหมายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
เพื่อขอเข้ามอบตัวได้คุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนัดหมายกันระหว่างผู้ ต้องหากับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะก็ เดินทางไปพบตามที่นัดหมายเวลาวันสถานที่กัน
ค่ะ
ก็ถือว่าอันนี้ไม่ต้องออกหมายใดๆทั้งสิ้น เขาแสดงตนเพื่อความบริสุทธิ์นะก็ทำการสอบสวนอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
เสร็จสิ้นก็เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยตัวกลับบ้านได้เพราะถือว่าเขาไม่มีเหตุที่จะหลบหนีหรืออะไรทั้งนั้นคุณเบิร์ตครับเขานัดขอเข้ามอบตัวเอง
ค่ะ
กับกรณีที่2ครับในขั้นตอนต่อไปท่านผู้ฟังถ้าเกิดไม่มีการนัดหมายกันเนี่ยนะบางทีก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาจจะ ออกหมายเรียกก่อน
ค่ะ
หมายเรียกนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถออกได้เองเลยครับ มีอำนาจตามกฎหมาย
ค่ะ
ก็คือมันเข้มกว่านัดแล้วล่ะ ก็คือเรียกมา
อืม
นายกนายขอนายคอ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด อาญา
ค่ะ
มีพยานหลักฐานตามสมควรที่ตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นบุคคลนี้จริงๆ
ค่ะ
ก็ออกหมายเรียกไปยังสถานที่อยู่ของนายกนายขอนายคอ
ค่ะ
เพื่อให้มาพบพนักงานสอบสวน
อืม
ที่สถานีตำรวจ
ค่ะ
เพื่อจะได้ทำการสอบสวนต่อไปอันนี้ก็เรียกว่าไม่มีการจับกุมกันคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
นายกนายขอนายคอได้รับหมายเรียกแล้วก็ไปพบเจ้าหน้าที่ ตามที่มีหมายเรียกนั้น
ค่ะ
ก็ถือว่าจบไม่มีอะไร
อืมค่ะ
แต่ถ้าครั้งแรกได้รับหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วยังเงียบอยู่เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะออกหมายเรียกซ้ำอีกสักครั้งหรือ2ครั้ง
ค่ะ
เพื่อให้โอกาสอีกทีนึง นะฮะเผื่อว่ามีเหตุขัดข้องอะไรขึ้นมา หรือบางทีเนี่ยผู้ที่ได้รับหมายเรียกแล้วเนี่ยอาจจะมีเหตุขัดข้องไม่สามารถไปวันนั้นได้เนื่องจากมีเหตุจำเป็นจริงๆต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลอะไรทำนองนี้ครับท่านผู้ฟังก็อาจจะขอเลื่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้ก่อน
ค่ะ
ตามเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเห็นสมควร อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของหมายเรียก
ค่ะ
แต่เอาละพอออกหมายเรียกแล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่มาอีก เรียกซ้ำครั้งที่สองก็ยังไม่มา
ค่ะ
คราวนี้ก็จะต้องใช้กระบวนการ สุดท้าย คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะไปขอศาล เพื่อออกหมายจับ
อืมค่ะ
ผู้ต้องหารายนั้นๆนะฮะศาลท่านก็จะพิจารณา
ค่ะ
ถึงข้อกล่าวหาถึงพยานหลักฐานว่ามีพอสมควรหรือเปล่านะฮะรูปพรรณสันฐานของผู้ที่จะถูกออกหมายจับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถูกตัวไหมนะฮะถ้าศาลท่านเห็นว่าเข้าเกณฑ์ตามกฎหมายนี่ก็ ท่านก็จะออก หมายจับไปให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
เพื่อไปดำเนินการจับกุม
อืม
ผู้ต้องหารายนั้น
ค่ะ
นะฮะที่เป็นกรณีที่ไม่มาตามหมายเรียก
ค่ะ
คราวนี้พอพูดถึงหมายจับกับท่านผู้ฟังก็ต้องบอกถึงเหตุตามกฎหมายสักนิดหนึ่งว่าการจะออกหมายจับเนี่ย นอกจากเรื่องว่าไม่มาตามหมายเรียกแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีอีกสัก 2-3 สาเหตุคุณเบิร์ตครับตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาว่าไว้เนี่ยคือ
ค่ะ
1 เวลาตำรวจเขาจะไปขอหมายจับจากศาลท่านเนี่ยนะฮะ ศาลท่านก็ต้องดูครับว่า พยานหลักฐานเนี่ยมีตามสมควรหรือเปล่า
ค่ะ
หนึ่งนะฮะไม่ใช่มาไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่หนักแน่นเลยนะแล้วก็จะมาขอศาลออกหมายจับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนี่ไม่ได้
ค่ะ
เอาละเมื่อมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าบุคคลนั้นเนี่ยน่าจะได้กระทำความผิดอาญาจริงนะฮะคราวนี้อัตราโทษเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน3ปีด้วย ถึงจะออกหมายจับได้ นะไม่ใช่โทษขี้ริ้วขี้เหร่เล็กๆน้อยๆคุณเบิร์ตครับจำคุก 2เดือน1เดือน6เดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอย่างสูงเนี่ยแล้วไปขอศาลออกหมายจับอย่างนี้มันไม่มีเหตุครับเพราะโทษมันไม่ได้สูงถึงขนาดว่า ผู้ต้องหาอาจจะหลบหนี นะเพราะฉะนั้นอัตราโทษนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง องค์ประกอบสำคัญด้วยท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
คือต้องอย่างสูงเกิน3ปี
อืม
อันที่2ครับ ต้องมีหลักฐานตามสมควรท่านผู้ฟังครับว่าบุคคลนั้นที่ทำความผิดอาญาเนี่ย น่าจะหลบหนี
ค่ะ
ศาลท่านต้องเชื่อในพยานหลักฐานที่ตำรวจนำมาเสนอว่าดูแล้วน่าจะหลบหนี
ค่ะ
อาจจะหลบหนีเพราะว่าโทษสูง นะครับ10ปี20ปีจำคุกอย่างเงี้ยนะครับจำเลยนี่น่าจะข้ามเขตแดนแน่
อืม
นะอย่างนี้ก็มีเหตุควรเชื่อครับศาลท่านก็จะอาจจะออกหมายจับให้
ค่ะ
นะหรืออาจจะมีอีกเหตุคือ ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลครับท่านผู้ฟัง ถ้า ปล่อยไป นะอยู่ในบ้านในสถานเคหะของเขาเนี่ยหรืออยู่ในพื้นที่ของเขาเนี่ยอาจจะไปกดดันข่มขู่พยานบุคคลได้
ค่ะ
หรืออาจจะใช้ อำนาจหน้าที่สมมุติผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
สั่งทำลายหลักฐานอะไรต่างๆของทางราชการเนี่ยอย่างนี้ก็อาจจะมีเหตุได้ว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็เป็นอีกเหตุครับที่ศาลท่านอาจจะพิจารณาออกหมายจับให้เพื่อจะได้ไม่ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
หรืออีกเหตุครับก็คือว่า อาจจะก่อเหตุอันตรายประการอื่น
อืม
นะครับเช่นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย อาจจะไปทำอันตราย
ค่ะ
ครอบครัวผู้เสียหายเลย
อืม
เพื่อเป็นการกดดัน นะฮะ ให้ถอนฟ้องให้อะไรก็แล้วแต่พวกนี้คุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
คือถ้าปล่อยให้อยู่นอกสถานที่คุมขังเนี่ยจะเป็นอันตรายประการอื่นได้
ค่ะ
เหล่านี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหตุที่ศาลท่านเนี่ยสามารถนำมาใช้ ดุลพินิจประกอบเพื่อออกหรือไม่ออกหมายจับให้แก่ตำรวจที่มายื่น ร้องขอหมายจับต่อศาลครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วในขั้นตอนของการปฏิบัติงานค่ะมีการออกหมายจับกันอย่างไรบ้างคะ
เอาละครับเวลาที่ ไปขอศาลให้ท่านออกหมายจับให้นะครับคุณเบิร์ตครับในคดีอาญาเนี่ยพอศาลท่านออกหมายจับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าองค์ประกอบตามกฎหมายทุกอย่างเนี่ยคราวนี้ในชั้นของพนักงานสอบสวน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็มีระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ค่ะ
กำหนดไว้ว่าพนักงานสอบสวนต้องทำอะไรบ้าง
อืม
เอาละพอเขาได้หมายจับมาแล้วครับท่านผู้ฟังหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีนั้นก็คือ1ต้องรับรอง สำเนาถูกต้องของหมายจับ
ค่ะ
โดยทำเป็น3ฉบับ นะครับ ฉบับจริงเนี่ยที่ได้มาจากศาลเนี่ยนะครับก็ต้องเก็บไว้ในสำนวนสอบสวนคดีอาญานั้น1 ฉบับ
ค่ะ
อันนี้คือฉบับจริง ส่วนอีก2ฉบับที่ทำสำเนาท่านผู้ฟังครับ ต้องส่งไปให้ กองทะเบียนประวัติอาชญากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเก็บไว้
ค่ะ
1ฉบับ
ค่ะ
อันนั้นคือเรียกว่า ต้องเก็บไว้เลยในสารระบบของตำรวจนะส่วนอีก1ฉบับไว้ที่ไหน อีก1ฉบับที่เหลือซึ่งเป็นสำเนาก็เก็บไว้ที่สถานีตำรวจแห่งนั้นแหละครับ
ค่ะ
นะครับที่รับเรื่องไว้เนี่ยเพราะนั้นเนี่ย3ฉบับถูกต้องตรงกันเนี่ยก็จะมีที่เก็บเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ เพื่อจะได้ตรวจสอบกันได้คุณเบิร์ตครับเผื่ออันไหนหายนะหรือมีการถูกทำลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เอาอีกฉบับหนึ่งที่เก็บไว้ที่กองทะเบียนตำรวจพวกนี้นะฮะประวัติอาชญากรเนี่ยจะได้เอามาตรวจสอบกันได้เพราะนั้นขั้นตอนของการทำหมาย
ค่ะ ค่ะ
รับรองสำเนาของพนักงานสอบสวนก็จะเป็นดังนี้ครับ
ค่ะค่ะท่านคะเข้าสู่คดีปกครองกันบ้างค่ะเหตุใดคะผู้ฟ้องคดีจึงนำเรื่องมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้คะ
คดีวันนี้ครับท่านผู้ฟังเป็นเรื่องของผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็น พนักงานสอบสวน
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อันนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ย ถูกคำสั่งลงโทษไล่ออกจากราชการ
ค่ะ
โดยเหตุที่ว่า ผลการสอบสวนปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ย เป็นเจ้าของ สำนวนคดีอาญา
ค่ะ
แล้ว ทำสำนวนคดีขาดอายุความ
อืม
ก็เลยมีการ ปลอม หมายจับ
อืมค่ะ
ผู้ต้องหา ซึ่งเป็นเรื่อง ทำเอกสารเท็จของราชการคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วครับเพราะว่าพอหมายจับปลอมแล้วเนี่ยมันก็นำไปสู่การเสนอพนักงานอัยการสั่งฟ้องผู้ต้องหารายนั้น
ค่ะ
ทั้งที่คดีขาดอายุความไปแล้ว นี่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเห็นว่าโอ้อย่างนี้ผิดร้ายแรงเขาถึงออกคำสั่งไล่ออกนะฮะอันนี้ผู้ฟ้องคดีก็
ค่ะ
ต่อสู้ครับท่านผู้ฟัง เพราะผู้ฟ้องคดีบอกว่าการทำหมายดังกล่าวเนี่ยมันไม่ได้ปลอม ผู้ฟ้องคดีทำหมายจริงนี่แหละ
ค่ะ
แต่เหตุที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปสอบสวนผิดพลาดก็เพราะว่า มันมีการนำหมายของผู้ฟ้องคดีเนี่ย นะครับที่ขอศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจรายอื่นเนี่ยเอาหมายจับอันนี้ ไปเวียนเทียนคุณเบิร์ตครับ
อืม
คือของแกเนี่ยของแท้แต่มีคนอื่นเนี่ยเอาเลขหมายจับแกเนี่ยไปเวียนเทียน
ค่ะ ค่ะ
ทำใหม่แกว่าไอ้คนอื่นเนี่ยแหละปลอมไม่ใช่ของแก แกก็สู้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้ ไม่ได้รับความเป็นธรรม ผู้ฟ้องคดีจึงยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองครับท่านผู้ฟังครับโดยฟ้องผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ถูกฟ้องคดี
ค่ะ
มีคำขอให้ ศาลปกครองพิพากษาเพิกถอนคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการนะครับคุณเบิร์ตคดีนี้จึงเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะศาลปกครองสูงสุดค่ะได้มีคำวินิจฉัยว่าอย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ครับว่า เรื่องแรกที่ศาลปกครองสูงสุดท่านต้องพิจารณาว่ามันปลอมหรือไม่ปลอมนะครับหมายจับที่ผู้ฟ้องคดีถูกหาว่า ทำผิดวินัยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงในคดีต้องดูตามเหตุการณ์ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวเนี่ยมันปรากฏว่า คดีนี้ ที่ผู้ฟ้องคดีเป็นพนักงานสอบสวนรับผิดชอบอยู่เนี่ย
ค่ะ
มีการออกหมายเรียกก่อนตามขั้นตอนที่เราคุยกันคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
มีการออกหมายเรียก2ครั้ง ครั้งแรกออกหมายเรียกผู้ต้องหาเนี่ย หมายเรียกลงวันที่30พฤษภาคม
ค่ะ
2545ผู้ต้องหาได้รับหมายเรียกโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วไม่มา
อืม
เลยมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเป็นครั้งที่2ครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
หมายเรียกฉบับที่2เนี่ยลงวันที่25มิถุนายน 2545ทันนะครับคุณเบิร์ตวันที่2วันนี้30พฤษภาคม 45กับ25มิถุนายน 45คราวนี้ทบทวนกันนิดท่านผู้ฟังครับหลักกฎหมายที่เราคุยกันแต่ต้นก็คือว่าหมายเรียกเนี่ยมันต้องมาก่อนหมายจับถูกไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่ามันเบากว่า
ค่ะ
แต่คราวนี้ในสำนวนคดีปรากฏว่า หมายจับ ลงวันที่5พฤษภาคม 2545
ค่ะ
หมายจับมาก่อนหมายเรียกคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
หมายจับลงวันที่5พฤษภาคม 2545หมายเรียกฉบับที่1ลงวันที่30พฤษภาคม 2545หมายเรียกฉบับที่2ลงวันที่25มิถุนายน 2545ตรงนี้ศาลปกครองสุดท่านบอกว่าหมายจับมาก่อนหมายเรียกเนี่ยมันผิดลำดับขั้นตอนของกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถือว่าเป็นข้อพิรุธอย่างยิ่ง
อืม
เพราะในทางปฏิบัติเหมือนที่เราคุยกันครับมันต้องออกหมายเรียกก่อนออกแล้วไม่มาถึงออกหมายจับ
ค่ะ
แต่นี้ในสำนวนปรากฏว่ามีหมายจับก่อน
ค่ะ
แล้วถึงไปออกหมายเรียก2ฉบับทีหลัง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แล้ว
ค่ะ
มันผิดลำดับขั้นตอนของกฎหมาย
อืม
ถือว่าเป็นข้อพิรุธอย่างยิ่ง
ค่ะ
อันที่สองครับท่านผู้ฟังครับในสำนวนสอบสวนวินัยร้ายแรงผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็มีการสอบพยานบุคคล ปากสำคัญ2ราย
ค่ะ
ก็คือเป็นพนักงานสอบสวนในคดีอื่น ที่ทำหมายจับ เลขที่เดียวกันกับ หมายจับของผู้ฟ้องคดี
ค่ะ
พนักงานสอบสวนในคดีอื่น2คนนั้นนะครับให้ถ้อยคำชัดเจนว่า เลขที่หมายจับที่เขาทำทั้งคู่เนี่ย เขาทำประมาณช่วงเดือนมิถุนายน
อืมค่ะ
2545 แล้วสอบสวนตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ถูกต้อง นะหมายจับของพนักงานสอบสวน2รายนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลย
ค่ะ
เป็นฉบับจริงแน่นอน ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ครับศาลท่านจึงเห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดี มาทำหมายจับ ทีหลังเนี่ยน่าจะช่วงราวๆเดือนมิถุนายน45นั่นแหละ
ค่ะ
แต่มีการปลอม
อืม
วันที่
ค่ะ
ให้เป็น5พฤษภาคม2545เพื่อให้ตรงกับเลขหมายจับของคดีอื่น
ค่ะ อืม
พูดง่ายๆคือ ศาลเชื่อเลยครับเพราะพยานหลักฐานแน่นหนาทั้งพยานเอกสารพยานบุคคลว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ย สวม
อืม
หมายจับเลขของคดีอื่น
ค่ะ
นะครับแล้ว เอามาแสดงในสำนวนคดีว่ามีการออกหมายจับเรียบร้อย นะโดยศาล
ค่ะ
เพื่อส่งให้พนักงานอัยการเนี่ย สั่งฟ้องผู้ต้องหา ในคดีของตัวเอง
ค่ะ
ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยขาดอายุความเรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆคือผู้ฟ้องคดีสอบสวนคดีนี้ขาดอายุความ
อืม ค่ะ
นะครับแต่มาปลอมหมายจับทีหลัง แล้วส่งพนักงานอัยการเพื่อให้เสมือนว่าเป็นการ ทำคดีภายในอายุความเพราะออกหมายจับไว้เนิ่นนานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นหมายจับปลอม ตรงนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับพอศาลปกครองสุดท่านรับฟังพยานหลักฐานประกอบกันเนี่ยท่านจึงเห็นว่าพฤติการของผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับในการดำเนินการปลอมหมายจับดังกล่าวเนี่ย
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นการ ทำผิดกฎหมาย ในเรื่องประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเกี่ยวกับการสอบสวน
ค่ะ
และทำให้เกิดความเสียหายเนื่องจากว่า ส่งเรื่องต่อไปให้พนักงานอัยการสั่งฟ้องคดี
ค่ะ
ทั้งที่คดีขาดอายุความแล้วไม่สามารถฟ้องผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
พฤติการการกระทำของผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริต
อืม
ทำให้ทางราชการได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ค่ะ
เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ดังนั้นเนี่ยคำสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่ลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการเนี่ยจึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วครับ
ค่ะ
คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษายกฟ้องเป็นคดีหมายเลขแดงที่ออ่างบใบไม้ 219/2563 ครับ
ค่ะ ท่านคะสุดท้ายแล้วค่ะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังบ้างไหมคะ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกระบวนการสอบสวนคดีอาญาของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ต้นเหตุของมันเลยก็คือว่าเป็นการถือสำนวนสอบสวนคดีอาญา
ค่ะ
ที่เรียกว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้เช็คให้ดีว่าใกล้จะขาดอายุความ ส่งฟ้องศาลหรือยัง
ค่ะ
นะพอเช็คไม่ดีปัญหาเมื่อเกิดอย่างที่เห็นแล้วครับ คือ พนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะท่านผู้ฟังถ้า ปล่อยคดีขาดอายุความเนี่ยก็ถือเป็นความผิดวินัยเหมือนกัน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เรียกว่า ผู้ฟ้องคดีในคดีเนี่ยแก้ปัญหาแล้วแก้ ยิ่งแก้ยิ่งผิดคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
นะคือแทนที่จะรีบทำสำนวนให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ
อืม
หรือ พอมาเห็นว่า ขาดอายุความแล้วเนี่ยก็รับสภาพซะนะครับโทษก็อาจจะเบากว่านี้แต่ดันไปใช้วิธีการที่ผิด
ค่ะ
คือไปปลอมหมายจับเลย
อืมค่ะ
นะแล้วก็พอผิดแล้วมันผิดยาวคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ไปถึงพนักงานอัยการสั่งฟ้องอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้พนักงานอัยการเนี่ยก็ผิดหลงไปด้วย
ค่ะ
คนที่เสียหายก็คือผู้ต้องหาจริงๆเสียหายหมดแหละครับคือผู้ต้องหากระทำความผิดเนี่ยสมควรต้องได้รับการส่งฟ้องศาลเพื่อพิสูจน์ความผิดต่อศาลใช่ไหมครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยผู้ต้องหารอดเลย นะครับเพราะว่าคดีขาดอายุความ
ค่ะ
เสียหายที่สุดก็คือรัฐนี่แหละฮะพวกเรานี่แหละครับแทนที่ว่าผู้ที่ต้องหากระทำความผิดนี่จะต้องโดนไปพิสูจน์ตัวเองในศาลใช่ไหมครับทำถูกศาลยกฟ้องก็จบไปแต่ถ้าทำผิดศาลจะได้ลงโทษคุมขังนะฮะจะได้เป็นการ
ค่ะ
ดัดแปลงนิสัยอะไรไปให้ถูกต้องนะฮะก็กลายเป็นว่าหลุดไปเลยคนทำผิดซึ่งมันไม่ถูกต้องมันไม่ควรเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝาก เจ้าหน้าที่ตำรวจแหละครับทราบอยู่ว่างานของท่านนี่ก็เยอะนะฮะไม่ใช่น้อยๆแต่ว่าการเช็คตรวจสำนวน คดีอาญาในมือตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น
ค่ะ
นะว่าใกล้ขาดอายุความหรือยังเลยอย่างเงี้ยเพราะมีผลกระทบเสียหายอย่างมากและสุดท้ายเนี่ยมันจะย้อนมาที่ตัวท่านเองครับถ้าท่านปล่อยให้คดีขาดอายุความนะครับก็ฝากไว้ด้วยความห่วงใยแก่บรรดาพี่น้องข้าราชการตำรวจทั้งหลายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านเทอดพงษ์คงจันทร์ตุลาการศาลปกครองกลางช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองอุบลราชธานีและในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการขอบคุณค่ะท่าน
ขอบคุณครับสวัสดีคุณเบิร์ตสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์นะคะของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะทางช่อง YouTube นะคะและถ้าหากคุณผู้ฟังค่ะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนศาลปกครอง 355 และท้ายนี้ค่ะต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนเสนอสองราคาทำสัญญาไม่ได้ คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากการที่เทศบาลตำบลแห่งหนึ่ง ได้ประกาศสอบราคาจ้างก่อสร้างถนน พร้อมคูระบายน้ำซึ่งมีผู้เสนอราคา2ราย โดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธาได้ยื่นเสนอราคาจ้างเป็นเงิน 1,500,000 บาท และเขียนข้อความด้วยลายมือระบุต่อท้ายใบเสนอราคาว่า ยินดีปรับลดราคาลงเหลือ 1,300,000 บาท และลงลายมือชื่อหุ้นส่วนผู้จัดการ และประทับตราห้างกำกับไว้ หลังจากที่มีการต่อรองราคาแล้ว ก็ยังยืนยันราคาตามที่ปรับลด โดยให้ถือตัวหนังสือเป็นสำคัญ คณะกรรมการเปิดซองสอบราคา มีความเห็นให้ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธา เป็นผู้ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เข้าทำสัญญา แต่เทศบาลตำบลกลับเรียกผู้เสนอราคารายอื่นเข้าทำสัญญา เพราะห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธา ยื่นใบเสนอราคาจำนวน2ราคา ที่มีตัวเลขและตัวหนังสือไม่ตรงกัน ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธาโต้แย้งว่า ได้ยืนยันต่อคณะกรรมการเปิดซองสอบราคาว่า ยินดีปรับลดราคาลง โดยให้ถือตัวหนังสือเป็นสำคัญ และคณะกรรมการเปิดซองสอบราคา ได้เห็นชอบตามราคาที่ยืนยันตามตัวหนังสือ อีกทั้งเทศบาลตำบลได้ออกประกาศให้ตนเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกแล้ว การที่เรียกผู้เสนอราคารายอื่นเข้าทำสัญญา จึงไม่ชอบด้วยประกาศสอบราคา จึงนำเรื่องมาฟ้องต่อศาลปกครอง ขอให้เทศบาลตำบลชำระค่าเสียหาย ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า การเสนอราคาของห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธา ตามข้อเท็จจริงดังกล่าว และคณะกรรมการเปิดซองสอบราคา ได้ต่อรองและได้มีการยืนยันราคาที่ปรับลดดังกล่าว โดยให้ถือราคาตามตัวหนังสือ เป็นกรณีที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธา เสนอราคา2ราคา ซึ่งเป็นการขัดต่อหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในเอกสารสอบราคาจ้าง ดังนั้นการที่เทศบาลตำบลไม่เรียกห้างหุ้นส่วนจำกัดเอกโยธาเข้าทำสัญญาจ้าง แต่ได้มีหนังสือเรียกให้ผู้เสนอราคารายอื่น เข้าต่อรองราคาและได้ทำสัญญาจ้าง จึงชอบด้วยเอกสารสอบราคาจ้าง ตามประกาศเทศบาลตำบลแล้ว เทศบาลตำบลจึงมิได้กระทำผิดสัญญาสอบราคาดังกล่าวแต่อย่างใด พิพากษายกฟ้อง เชื่อมั่นในคุณธรรม เชื่อมั่นศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชน ส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ